สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาฟังแม่ครูนะครับ บอกบุญคืนนี้นะครับเนาะพี่น้อง FC ขอให้ FC ลำลำรวยๆไปนำกันนะครับเสี่ยเอกก็ขอเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC นะครับเนาะไปฟังกันครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสั
ับ
บ
ดีค่ะ ค่ะสวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะเด้อยามมื้อแลงนะคะ หลังจากที่กลับมาจากพระแม่สองนางมาแล้วนะคะ อันนี้มันอาหารแลง <laughs> ค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็รวมปัจจุปัจจัยมากคือเก่านะคะ FC มื้อนี้แม่ครูก็ไปทางหนองคายนะคะ FC หลายผู้หลายคนก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นนะคะ
ครับ
เพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อหลายผู้หลายคนค่ะ
ค่ะนี่
อันนี้คือ อันนี้ผ้าผ้าไหมเออ
ทำไมคุณลัคนานิรัตน์ค่ะ
คุณลัคนาแม่นบ่
ค่ะลัคนานิรัตน์เนาะค่ะไหมสุรินทร์ค่ะ
เออค่ะสาธุค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผ้าสโลงผ้าไหมเนาะค่ะ ค่ะ ได้รับแล้ว อันนี้ก็คือคุณงามใจนะคะ ที่ฝากทางยิ้มมานะคะให้แม่ครูสามร้อยถวายปู่ห้าร้อยยิ้มสองร้อยนะคะค่ะ
ครับผม ครับขอบพระคุณครับ
เออ ใช่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ คุณนิรมนวงศรีเทพถวายปู่สองพันแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยแตงโมสองร้อยนากน้อยสองเอกสองวันสองนัชชาสอง จานแร่หนึ่งค่ะ
ชันเลียน
น้ำหอมจาก เมืองนอก
ค่ะ
แต่ว่าสิมาอีก
หาวันกับเอกนะคะผู้ละสอง
ค่ะ เพิ่นว่าสิมาเองแต่ว่าเพิ่นี
ค่ะ ม แตงโมเนาะค่ะ เดี๋ยวเรียกเงินกันค่ะ เรียกเงินก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นนานได้มาเพิ่นใจสิขาด ขอส่งมาก่อนค่ะ
แตงโมกับยิ้มเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่น
อ่า แตงโม
ให้แม่ครูใช้
นาคน้อยกับ นาคน้อยกับนัชชาคนละสองจานแหล่หนึ่งเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ของจานแหล่เด้อค่ะเด้อ
ครับพูดเก็บไว้ครับ
อันนี้แม่ครูเอาไว้ให้ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ อ่าอันนี้ก็คือ คุณนราศักดิ์นะคะ ฮาร์ดแสนเมืองเนาะค่ะถวายปู่หนึ่งพันบาทแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะนาคน้อยยิ้มค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้
ขอบคุณครับ
อสาธุค่ะ ค่ะร่วมบุญมานำกันเนาะค่ะ หลายผู้หลายคน
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือ วิรดา พาทาโคตรเนาะค่ะถวายปู่หนึ่งพันยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนาชาหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยเนาะค่ะ
ครับผม
นาคน้อยกับนาชาคนละร้อย แตงโมกับยิ้มคนละร้อยค่ะสาธุค่ะของแม่ครูนำเนาะค่ะเนาะค่ะสาธุ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อทั้งพวงมาหลอกมาไล่นะคะอันนี้แม่นของผู้ใดอันนาคน้อยมาเบิ่ง
ของแตงโม
เอออันแตงโมเพิ่นฝากนำแตงโมมาเนาะค่ะนี่ อันนี้คุณนาง กิตติยาแซ่เลี้ยวแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ร่วมถวายพวงมาลัยนะคะพร้อมปัจจุปัจจัยแล้วก็ ถวายเงินหนึ่งหมื่นบาทแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสาธุขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ
เงินที่อยู่จานเลยค่ะ
นั่นล่ะค่ะคุณพ่อชุมพลแม่สุมาลีนะคะเพิ่นร่วมบุญมานะคะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆหนึ่งพันบาทนะคะเพิ่นมาว่างั้นเนาะค่ะ
สาธุ
ค่ะ
สาธุครับ
อืมหลายผู้หลายคน
มีสองสีนะคะ
เอออันนี้ฝากมาทางวันเนาะค่ะ
ครับผม
นะคะถวายคุณวาสนาเนาะค่ะถวายปู่สามพันบาทแม่ครูห้าร้อยวันห้าร้อยเนาะค่ะ
ครับกำลังถ่ายคลิปครับผม
เอกสองร้อยบ่
เข้าไปดู กำลังถ่ายคลิปครับกำลัง
วันห้า
ครับดูในคลิปนะ
แล้วก็
แม่
เอก
ครับ
ครู
สองเนาะค่ะเอกสองแล้วก็
แม่นค่ะ
ครับ
นัชชาสองนาคน้อยสอง นัชชากับนาคน้อยคนละสอง แฟนช่างเสืออีนางขาเหียนล่ะฝากไว้นางขาเหียนอย่าลืมเด้อสองร้อย <laughs> นางขาเหียนค่ะ
อ๋อ <chuckles> เออ ครับ
ค่ะ
แม่แซ่บเวอร์
แม่นกแกนแวนด้วยโอ้แม่นกแกนแวน
โอ้ยขอบคุณค่ะบัดเด้อ
อ่ามีรายชื่อนำหมู่แม่นกแกนแวนค่ะสาธุของคุณวาสนา
เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อปู่ ขอบคุณเด้อคุณวาสนา
สวนเสน่ห์นะคะสาธุค่ะ
สาธุ
แล้วก็ แล้วก็มีคุณแม่พี่บานนะคะสอนไตรแก้วถวายปู่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทแม่ครูสองร้อยวันสองร้อยนาคน้อยสองร้อยค่ะ นาคน้อยสองเนาะค่ะ ของวันสอง
จ้า
อ่า อยู่หลายๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้มันอิหยังก่อนนี่
จ้ะอันนี้ล่ะค่ะมันก็สิ
โอ้ โอ้ เพิ่น อั่นฝาก
น้ำหอมกับเงินหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ พร้อมกับเงินหนึ่งหมื่น โอ้ เพิ่นส่งมาบ่วัน
แม่นค่ะหนูก็เลยว่าถ้าให้ถ้าให้น้ำหอมมาฮอดก่อนค่อยสิถวาย
โอ้ โอ้ ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเทิงน้ำหอมค่ะ
นี่ค่ะนี่
จาก คุณ สุดที่รักนะคะ นุ่นลือชานะคะ น้ำหอมค่ะถวายสองขวดค่ะ นางบัวสอนพร้อมครอบครัวร่วมสร้างกับปู่ตาปู่ชีปะขาวสร้างศาลาท้าวเวสสุวรรณแดนสวรรค์นรกหนึ่งหมื่นบาทนะคะสาธุค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะนี่ผู้เพิ่นถวายพวงมาลัยเนาะค่ะพร้อมเงินหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ค่ะ เออ เออ อันนี้เพิ่นถวายพวงมาลัยนางกิติยาแซ่เลี้ยวเนาะค่ะ
เดี๋ยวเงินเงินเปิดช่องนี้มาใช่
ร่วมถวายหนึ่งหมื่นบาท แม่ครูหนึ่งพันบาท ให้ทีมงานมีนาคน้อยมีเอก วันยิ้มราชาแหล่แตงโมแม่แซบคนละสองร้อยนะคะ
โอ้ ยนักเรียนเนี่ยได้เนี่ย
เอ อ เอาให้แม่แซบก่อนแม่แซบเวอร์ไป
เออขอบคุณค่ะ
บัดนี้เอกวันคนละสองเนาะค่ะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแตงโมกับยิ้มก็คนละสองค่ะ
อืม
นี่ค่ะคนละสองเด้อค่ะเด้อ
ครับขอบคุณครับ
บ่ลง
นัชชา
ไป
ค่ะนัชชากับ
คุณครูเนาะ
นาคน้อยค่ะจานเหลี่ยนำเนาะค่ะเนาะจานเหลี่ยสองแม่นบ่ค่ะเดี๋ยวแม่ครูเก็บไว้ให้ค่ะ
โอ้ปันเป็นคนเคยอีกคน
อันนี้อันของของแม่
เออ
ของแม่กิ่งเพชรที่เพิ่นส่งเห็ดเพาะมาให้ดีๆค่ะ
โอ้แม่กิ่งเพชรนั่นบ่
อยากเฮ็ดต้นมะขามหนูก็เลยหามาปลูก้ให้
ค่ะ โอ ได้บักขามเด้อเด้อแม่เด้อค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆคุณแม่กิ่งเพชรที่เอาอั่นเห็ดเพาะฝากมาน่ะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เฮ็ดต้นบักขามให้แม่แด่เตี่ย
ค่ะ
ค่ะ รวมเป็นเงิน สี่พันสองร้อยสิบเก้า บาทเนาะค่ะเนาะสาธุเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
สาธุสาธุครับ
ให้เฮงๆรวยๆหมานๆค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่บ่ได้เอ่ยนามเนาะค่ะ มันก็คือว่ามันก็หลายเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ได้รับคือเก่าเด้อค่ะเด้อปู่เพิ่นก็ได้รับคือเก่ารายชื่อรายเสียงทั้งกิมเพิ่นก็เขียนให้ทั้งแตงโมทั้งนัชชาเนาะค่ะค่ะทั้งของวันของเอกน่ะค่ะ เพราะว่ามันหลายเนาะค่ะ มันมันอ่านบ่ไหวค่ะให้ปู่ตาอ่านเอา
ครับผม ครับ
ปู่ตาเลาอ่านเร็ว มื้อนี้เพิ่นพาไป แปลกบ่ค่ะเว้าเรื่องอัศจรรย์เนาะค่ะเว้าเรื่องอัศจรรย์มื้อนี้ไป มันปู่ก็บอกว่าไปวันที่
โอ้มันอย่างพ่อ
ไปวันที่สิบเอ็ด
จากใส่กัน
เปิดประตู
เอาค่ะ
จามจามเอาทั้งนอก
เอาบ่เออไปวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะ ไปวันที่สิบเอ็ดปู่เลาก็บอกว่าสิมีแนวดีๆไปโลดมันสิตรงกันบ่เลาว่าวันที่สิบเอ็ดพ่อเรียกมื้อให้น่ะค่ะ
ค่ะ
เรียกมื้อให้ว่าไปอันนั้นเนาะค่ะ ไปเจ้าแม่สองนาง ไปบัดนี้แม่ครูก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปเสี่ยงเบิ่งว่าสิให้ เอฟ ซี นั่นล่ะพอได้อาหารกลางวันหรือว่าอธิษฐานหรือว่าสิเป็นวันที่สิบหก
อืม
ก็ขอเพิ่นก็ตกลงมาก็เป็นสิบเอ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เลขหนึ่งหนึ่งน่ะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ก็เลยมาอธิษฐานจุดธูปเนาะค่ะจุดธูปบัดนี้จุดธูปทีหลังแม่นบ่ล่ะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
จั่งใดออกมาเป็นหนึ่งหนึ่งค่ะเพิ่นว่าสามตัวเดะบ่มีค่ะมีสองตัว
ครับผม มีสองตัวครับมื้อนี้
<laughs> ค่ะมีเลขสองตัวปกติแม่ครูแม่ครูไปสองสามเที่ยแล้วได้เที่ยละตัวเนาะยิ้มเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็ได้หนึ่งหนึ่งค่ะ
ยอดผ้าป่าเพิ่นแจ้งมาใหม่ว่าจั่งใดก็แม่ครู
ค่ะยอดผ้าป่าที่แม่ครูนับรวบรวมกันบัดทีแรกไปมันสิอยู่เท่าใดก่อ
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าร้อย
ห้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
ค่ะห้าหมื่น
เก้าโอ้บ่
อ๋อ
ตายมัน
ไปมันห้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
อ๋อไป
ครับ ห้าเก้าหนึ่งครับ
ค่ะห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งบัดนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เลยรวบรวมมาใหม่เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
รวบรวมใหม่ตกอยู่ร้อยยี่สิบก็เลยเพิ่นเลยบวกเข้าไปเลยเป็นเจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่งค่ะเจ็ดร้อย
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งค่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะครับ
ค่ะ
ถ่าย
เนาะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทลงท้ายคือเก่าค่ะ
ถ่ายนะครับ ครับ
ค่ะบัดที่แรกเก้าหนึ่งบัดนี้เลยเป็นหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาท
แม่นค่ะ เมื่อกี้ก็ออกก็ได้เจ็ดหนึ่ง
ครับ
<laughs> พอ
ค่ะ
ลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งคือเก่า
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งก็ถือกันว่าเมดมือค่ะเนาะได้กินกันเมดมือ
ครับผม
อันนี้อันนี้เพิ่นแจ้งมาทีหลังเนาะครับเนาะ
เออ ค่ะเพิ่นแจ้งเพิ่นแจ้งมาพอดีเพิ่นไปนับใหม่น่ะค่ะแม่เพิ่นไปนับ
ออกเป่าอยู่เบิดมื้อเมื่อกี้ก็ออกเป่า
อืม
ใหม่เพิ่นไปนับพระอันในทีมมันในวัดเพิ่นนั่นล่ะ
แต่ขนาดวันแรก
ครับ
ค่ะอืม
กันพันหนึ่งวันแรกยังได้พันเอ็ดเนาะ
เออนั่นล่ะ
<laughs>
ห่าเที่ยมันก็สิมีตกเพิ่นก็เลยมานับทวนใหม่เนาะค่ะนับทวนยอดที่ประกาศเพิ่นว่ายอดที่รวมแล้วแต่เพิ่นเอามานับใหม่น่ะค่ะบัดนี้ก็เลยเป็นห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เด้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ครับ
เซเว่นอีเลฟเว่น
เออเซเว่นอีเลฟเว่นติพ่อ
เออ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 
นั่นล่ะยังว่ามันมันมีแปลกหลายอย่างมื้อนี้ตรงไปหมดค่ะสิบเอ็ดแม้แต่นางรำก็สิบเอ็ดเนาะค่ะ
ครับ ครับ
วันไปรำก็วันที่สิบเอ็ด
ครับผม
แล้วก็ไปจุดธูปธูปได้สิบเอ็ดแล้วก็เสี่ยงเซียมซีได้สิบเอ็ด
มันก็น่าเหลือเชื่อนะครับ
เออน่าเหลือเชื่ออีหลี
แม่ครู สิว่าหยังหนูไปแจกขนมเด็กน้อยหนูถามว่าคณะครูมีจักคนสิบเอ็ดคนว่าซั่น
อืม
คู่ก็มีสิบเอ็ด
อืม
ครูก็มีสิบเอ็ด
นี่ล่ะมันแปลกหลายอย่างคือปู่เพิ่นเพิ่นเจาะจงให้แม่ครูไปไปรำมื้อนี้เนาะค่ะแต่ว่าก็ราบรื่นเนาะ
เนาะ ค่ะ
ราบรื่นไปด้วยดีเอามันเป็นไปได้จั่งใดเอาเซียมซีแม่ครูไปไปสะไปเขย่าอยู่เทิงอั่นหออั่นเจ้าแม่สองนางแม่นบ่
ได้โดดออกมาเนาะครับ
เออตกออกมาก็สิบเอ็ดน่ะค่ะ
ครับ
อืม
อั่นยิ้มก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่แม่นบ่
ครับผมใช่ครับ
แม่นๆค่ะเอฟ ซีเพิ่นก็แคปหน้าจอส่งมาอยู่
ค่ะถ่ายเออถ่ายให้เบิ่งแล้วก็แล้วก็จั่งลงไปเบิ่งธูปธูปเราสิไปเขียนได้จั่งใดแม่นบ่
ครับ
แม่น
ครับ
ปกติคันคันบ่แม่นสิ่งลี้ลับที่เพิ่
ค่ะ
ครับ
นเฮ็ดให้ให้ลูกหลานปรากฏเห็นนี่ล่ะค่ะมันมีแปลกแปลกหลายอย่างเราพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางค่ะ
ครับผม
ค่ะบ่ต้องกลับค่ะคันสิกลับก็กลับเจ็ดเจ็ด
ครับ
ค่ะเพราะว่ามีคนทักมาอยู่เนาะค่ะหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดว่าซั้นเพิ่น
ครับมันเป็นตัว
เพราะว่ายอด
ว่าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดน่ะค่ะ
เดียวกัน ครับผม
เพราะว่ายอดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเด้ยิ้ม
ครับอืมครับผม
เออก็บ่แน่เด้อค่ะเด้อจั่งใดก็แม่นว่านั่นคันสิกลับก็กลับหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
มีเท่านั้นนะคะ
อันนี้ยังนี่แตงโม
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด
เออพินิจพิจารณาเบิ่งแต่ว่าสำหรับตัวเลขที่แม่ครูอธิษฐานกันหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหก
ครับ
กับเก้าศูนย์นะคะ
โอ้ที่แม่ครู่อธิษฐานครับผม
ค่ะมีหนึ่งเก้าหนึ่งหกกับเก้าศูนย์ค่ะ
ครับผม
หนึ่ง
มีสามตัวนะคะแต่ว่าแถมมาเดียกับสิบเอ็ดปู่
หนึ่งเก้า หนึ่ง
ครับ
นั่นล่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ผม
แต่ว่าสิบเอ็ดนี่ปู่ก็บอกตั้งแต่แรกๆตั้งแต่โดนแล้วเด้เนาะยิ้มเนาะ
หก
เอาใส่ให้
ครับผม
เอาใส่ขันขัน
อ่าอันนั้นล่ะให้บ้านก็แปลกอยู่ให้บ้านอันทักบ้านนาคน้อยนั่นแหม
แม่นอยู่ค่ะบ้าน
ทักเออว่าสิเอาอันกาวไปติดว่าซั่นงวดนี้วันที่สิบหกพอสิไปเอากาวไปติดว่าซั่นสิไปกองสลากว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่าสิติดอยู่ไสว่าซั่นเขาเจ้าถามเนาะติดบ่ติดอยู่เทิงรถดอกว่าซั่นแล้วว่ามันเกะกะสิไปติดอยู่บ้านนางนาคน้อยดอกให้นาคน้อยไปติดว่าซั่นนะ
อืมครับผม
ติดแล้วไปติดอยู่เทิงหลังคาพุ่นเด้ว่า
ครับ
บ่ติดอยู่ข้างล่างว่าซั่นซังคนหน้าบูด <laughs> ปู่ก็หาแนวว่าให้ลูกให้หลานดีดีเนาะค่ะ
ยึดอยู่ธนาคาร ครับ
เออมันก็ปู่ก็ว่ามันหลายอย่างประกอบองค์ประกอบหลายอย่างเนาะเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้เอาอ่านชื่อให้เพิ่นอีกจักหน่อยนะคะป้าผ่องใสโกวิเวกเนาะค่ะรวมบุญมา
ครับผม
หนึ่งพัน บาทนะคะให้ปู่เจ็ดร้อยให้แม่ครูสองร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนะคะอ่ะคุณแตงโมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผ่านทางช่องแตงโมมานะคะคุณอุดมชากลางนะคะถวายปู่สองพันแม่ครูสามร้อยให้นาคน้อยนาชาแตงโมยิ้มยิ้มแล้วก็เอกวันคนละสองร้อยนะคะ
อ่าสาธุ
สาธุ
อัน
สาธุ
สาธุ
นาค
ค่ะ
สาธุ
น้อยครับนาชาค่ะแตงโมกับยิ้มค่ะนี่เด้อค่ะคนละสอง
ขอบพระคุณครับ
เอกกับวันคนละสองนะคะ
ครับ
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพิ่งเขียนนำบ่ทันแม่นบ่แต่เจแตงโม
<laughs>
อ่าไปเรื่อยๆค่ะอ่าเดี๋ยวแม่ครูก็สิเอาไล่ชื่อไล่เสียงเพิ่นขึ้นให้เนาะค่ะเนาะอืมอันนั้นถอนใจกันเลยเฮาได้ถวายแต่ได้มีบ่ไล่ชื่ออันของน้องหญิงบ่อืม
สาธุสาธุครับพี่น้อง FC ครับผม
อาชีพเป็น
ควรของ เอฟ ซี เออร่วมบุญร่วมบุญมาเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็อดใจรอจักหน่อยเนาะค่ะปู่สิว่าจั่งใดตอนแลงอ่ะมื้อนี้มีอาหารแลงมีต่างประเทศอยู่บ่
ครับผม
มีครับผมวันจันทร์ครับวันนี้
ผู้นี้ถวายอันอันนี้ผู้เลยค่ะ
เออ
ซื้อไว้แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาขึ้นให้เนาะค่ะเนาะ
เออ
พี่เจนซี
เออ
<laughs> คุณกิ่งดาว
ถวายอาหาร
ผาจันทร์ค่ะเครื่องดื่มให้ปู่เนาะค่ะเนาะ
เครื่องดื่ม เออถวายเครื่องดื่มเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะ
ค่ะแม่มันจัดการซื้อมาให้แล้วแต่ว่าถ้าให้แม่นักหน่อย
ครับผม
ค่ะ
ค่ะให้มื้อเช้าก็ได้
เดี๋ยวจัดการให้เนาะค่ะเนาะ
สาธุ
ค่ะ
มื้ออื่นวันโกนมื้อฮื้อวันพระแม่นบ่
แม่นค่ะ ค่ะ
ค่ะมื้อวันพระเนาะค่ะหยุดเด้อค่ะวันพระบอกเพิ่นไว้ก่อนมื้อมื้ออื่นก็คือวันที่สิบสอง
วันพระที่สิบสี่บ่แม่นบ่
ครับ
มื้อวันพระก็คือวันที่สิบสามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บ่
วันที่สิบสามแม่นบ่
มันเป็นวันพระใหญ่พร้อมนี่ครับ
ถูกบ่อืม
เข้าพรรษาบ่
เขาพรรษาวันพระเนี่ยวันที่สิบสี่พุ่นวันพระ
วันที่
เออมื้อใดก็เว้ามันถูก
หือ
โกนบ่แม่นบ่
เอาคันโกน
แม่นบ่
มื้อวันโกน
มื้ออื่นก็มื้อมื้อฮื้อ
เออ
มื้อวันพระ
ก็วันพระซั้นตั่ว
บ่พ่อ
มื้อ หนึ่งจังมื้อเข้าพรรษา
สิบเอ็ดสิบสอง
บ่
อืมนั่นล่ะเบิ่งปฏิทินเด้อค่ะผู้ใด
อืม
สิบเอ็ดสิบสองวันที่สิบสามวันพระนะครับ
สิมาหาแม่ครูปฏิทิน
อืม
เออวันพระ
วันที่สิบสี่วันเข้า
สิฟังดอกไม้ถูก
เออมื้อ
พรรษา
ก็สิบสองมื้ออื่นก็วันโกน
มื้ออื่นก็สิบสอง
ครับ
สองอะเด้
สิบสองวันโกนก็ถึงแล้วตอน
ถ้าสิบสองวันโกนก็วันพระก็คือสิบสาม
ก็ถึงแล้ว
เออถึงแล้ว
เนาะค่ะ ก็คือวันที่สิบสามก็คือวันพระก็คือวันหยุดเนาะค่ะ
ครับผม
คือวันเป็นวันหยุดค่ะคือทุกวันพระก็บ่ได้รับแขกเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็แล้วก็วันที่สิบห้าเนาะค่ะจั่งไปร่วมบุญนำกันที่วัดป่าบ้านมืดหรือว่าวัด
ครับผม
ครับ
ปู่เททองก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าค่ะต้นผ้าป่าคือเก่าเนาะค่ะ
ก็สิแห่ไปได้อครับ
ไป ถวายไปสร้างไปสร้างศาลาแล้วก็กำแพงวัดเนาะค่ะ
เท่าไหร่
ครับผม
กำแพงวัดก็เริ่มสร้างแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะค่อยไปเรื่อยๆนะคะ
มันไปจักโมงครับแม่ครู
เริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงพ่อ
ไปฮอดพุ่น
ค่ะเริ่มเข้า
ตั้งแต่เช้าเลยแหละครับ
ขบวนการเริ่มแต่เช้า
ก็ต้อง
บ่
หมดมื้อแล้วพ่อ
ครับผม
สิให้เขาเอาขนมปังไปแจกอีกอะนะ
ค่ะ อ่าแจกโอ้พ่อก็อั่นพ่อแขกสิเอาขนมปังไปแจก
แม่น
ได้ค่ะได้แล้วก็มีหว่านโปรยทานเนาะค่ะอาจสิมีโรง
ครับ
อีกเครื่องนึงเท่า
เพิ่นอ่าน้ำเนาะค่ะน้ำค่ะเพิ่น
ฮะลงน้ำครับ
เครื่องนี้บ่พอเครื่องนี้เท่า
เฮ็ดโรงทานน้ำเพิ่นเฮ็ดมาตลอดเนาะค่ะจากคุณแม่หนองคายค่ะเพิ่นสิเฮ็ดมาตลอดค่ะงวดนี้เพิ่นก็ได้อั่นต้นอั่นขามใหญ่มาถวายปู่อยู่เนาะค่ะค่ะอันนี้เพิ่นก็ร่วมบุญมาเนาะค่ะหลายผู้หลายคนมีทิปบ่น้องหญิง
ครับ ครับ
มีขีดเส้นแดง
โอ้ขีดเส้นแดงหาอยู่
กี่สิแดงให้ความ
มีขีดเส้นแดงแดงพร้อมติ
แดงอันตราย
ค่ะทำบุญค่ะมีขีดเส้นแดงค่ะมีณัชชาแตงโมนาคน้อยยิ้มนะคะคนละสองร้อยเนาะค่ะ
ขีดเส้นแดงคือลืมบ่ได้เนาะค่ะ
ค่ะ อืมลืมบ่ได้ขีดเส้นแดงแล้วก็พร้อมแม่ครู <laughs> น้องหญิงขีดเส้นแดงเพราะว่าหลายชื่อนะคะ <laughs> นับบ่ละไหวค่ะค่ะมีณัชชาสองร้อยนากน้อยสองบ่อ่าเอาเอาเงินน้อยไปก่อน <laughs> ยิ้มแตงโมนะคะคนละสองนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะหลายชื่อเสียงเรียงนามเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูสิเอาขึ้นให้เด้อค่ะเด้อรายชื่อนี่ค่ะค่ะบัดนี้สินิมนต์ปู่
สาธุสาธุสาธุ